ในแง่ของผมและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่ผมเกี่ยวข้องด้วย ก็มีการวิพากษ์กันในเรื่องราวของการขับเคลื่อนโครงการ ในลักษณะนี้ที่รัฐบาลกำลังทำขณะนี้ นะครับมันมองไม่เห็นความสำเร็จของงานที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ว่าผมบอกว่ามองไม่เห็นความสำเร็จของงานที่รัฐบาลกำลังจะขับเคลื่อนต่อไปในลักษณะนี้ มันไม่สำเร็จอย่างไร คือเรื่องราวไอ้พวกนี้ ผมพูดในภาพใหญ่ก่อน การจัดการแก้ปัญหาน้ำอุทกภัยเนี่ยรัฐบาลเอาละจะแยกเป็นกี่โมดูลอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดเนี่ยในภาพใหญ่ภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย นะครับ ก็ทำผิดขั้นตอนพูดกันง่ายๆไม่มีขั้นตอนเลย มันคลุมไปหมดอยู่ในเนี้ยตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะฉะนั้นในแง่ของผมก็อยู่ในวงการที่ทำงานด้านนี้มา ขั้นตอนแรกๆเราจะทำอะไร ขั้นตอนแรกนะ ผมเรียนได้เลยนะครับว่า เราจะต้องศึกษาวิเคราะห์หาระบบหาสิ่งก่อสร้าง ที่มัน มันเป็นไปได้มันมีความเหมาะสมในด้านวิศวกรรมมีความเหมาะสมในทุกเรื่องทุกอย่างหมด นะครับที่ภาษาพวกผมเรียกว่าศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการว่าระบบจะเป็นอย่างไร สมมติจะพูดถึงเรื่อง floodway แยกมาเรื่อง floodway floodway ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่แม่น้ำปิงลงไปสู่อ่าวไทยเนี่ย จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไอ้นี่ไม่ได้ผ่านการศึกษาอย่างละเอียดละออว่าอันเนี้ย มันตอบโจทย์หรือเปล่า มันตอบโจทย์ในทุกเรื่องทุกราวเลยหรือเปล่า การศึกษาอาจจะมีมาจริงนะเป็นการศึกษาแบบกว้างๆ ศึกษา อ่ะนี่ผมทราบเหมือนกันนะว่ามันมาจากกรมชลประทาน ซึ่งบุคลากรกรมชลประทานศึกษาแบบนี้ ศึกษาแบบนี้เขาไม่ได้คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบคลุมทุกด้านว่าอะไรเป็นอะไร แต่การจะตอบโจทย์หรือเปล่าที่ผมพูดถึงเนี่ยมันควบคุมหลายเรื่องครับ หรือเรื่องแรกนะ ที่ตั้งโจทย์ไว้ว่าให้ระบายน้ำอุทกภัย หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ มันเอาละ แต่สมมติมาเกิดมาจริงๆที่แม่น้ำปิงเนี่ยมันดึงมาได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อ่ามันดึงมาได้พอไปลงแม่น้ำแม่กลอง แล้วแม่น้ำแม่กลองเนี่ยมันจะยังไงไปบวกกับแม่น้ำแม่กลอง บวกแม่น้ำกลองเสร็จแล้วทางที่จะไปต่อไปลงสู่อ่าวไทยเนี่ย เขาศึกษาความเป็นไปได้ของงานหรือเปล่าว่ามันทำงานตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า เอาทางที่จะเอาน้ำไปลงสู่อ่าวไทยเนี่ย มันก็ต้องมีทางของมันไป ที่ชัดๆว่ามันคืออะไรไอ้พวกนี้มันต้องศึกษาด้านวิศวกรรมออกมาให้ชัดเจนนะมีคำตอบมีเอกสารไม่ใช่เอกสารแบบนี้ไอ้นี่มันเรียกว่าแผนที่อ่ะจะเรียกว่าแผนที่นำเที่ยวแผนที่แสดงความคิดคำนึงเป็นแผนที่เรียกว่ากรอบแนวคิดมากกว่า น้ำจากแม่น้ำแม่กลองที่จะไปรวมกับของเดิมของเขาจะไปทางไหน มันต้องสร้างทางระบายน้ำไปอีกนะหรือจะใช้แม่น้ำแม่กลองจะขยายแม่น้ำแม่กลองหรือสร้างคลองใหม่ขนานกับคลองสายใหญ่ฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วที่ไปลงอ่าวไทยเห็นตามภาพที่ ที โอ อาร์ บอกเนี่ยไปลงที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี มันลงได้หรือเปล่า แล้วบางส่วนเอาไปลงแม่น้ำแม่กลองเองบางส่วนตัดลงแม่น้ำท่าจีนไอ้แบบนี้มันเป็นแนวคิด ผมมองดูแล้วมันเป็นแนวคิด การที่จะตอบโจทย์ให้ได้ครบถ้วนน่ะต้องศึกษาให้ครบทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันทำงานได้หรือเปล่า อิทธิพลของการหนุนสูงของน้ำทะเลมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่มันเกิดเรื่องตลอดนะครับ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแม้กระทั่งเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองปากแม่น้ำแม่กลองปากแม่น้ำท่าจีนมันหนุนไม่ให้น้ำระบายออกไปคล่องๆนะครับสมมติว่าเกิดอุทกภัยจริงๆแบบปีห้าสี่จะผ่านไปมันไม่ทำงานมันจะไปตุงแกที่ปากอ่าวอ่ะที่บริเวณที่ราบลุ่มบริเวณที่จะลงทะเลน่ะมันไม่ระบายออก ก็เหมือนกับพฤติกรรมของแม่น้ำเจ้าพระยามันไม่ระบายออกน้ำหนุนสูงกันเด้งขึ้นมาไอ้ตัวนี้นะผมถึงบอกว่ามันตอบโจทย์แล้วหรือที่จะทำแบบนี้อะไรต่างๆเนี่ยมากมายอันนี้ในแง่ของวิศวกรรม มันต้องการขั้นตอนแรกนะครับ ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ ในแง่ของงานด้านวิศวกรรมที่ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้นี่ต้องให้ครบถ้วน และผมก็ไม่เชื่อว่าไอ้แนวนี้ที่เริ่มจาก จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอขานุวรักษ์บุรีเนี่ย มันจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่แนวทางอื่นนะมีการศึกษามาหรือเปล่า ใจกล้าก็ศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งอะไรศึกษารูปแบบหนึ่งทำไมไม่ศึกษาครบถ้วน
อาจารย์ว่าอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าไม่เชื่อว่ามัน
นะครับ
เป็นแนวทางที่ถูกต้องไอ้เส้นนั้น
แนวทางที่ถูกต้อง
สองร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรอันนี้มันจะ work ไหม
นะ ไอ้ตัวนี้นะครับมันก็คลุมมาหมดนะครับผมก็ต้องบอกว่า ไอ้อย่างนี้มันต้องศึกษามาให้ละเอียดชัดๆแล้วก็มาตีแผ่การหมุนตอบโจทย์ได้หรือเปล่าได้วิศวกรรม แล้วพอสมมติว่าอ้าว ตกลงจะเอาแบบนี้ที่ชัดๆสิ่งที่จะเกิดต่อมาคือผลกระทบเนี่ยมันเกิดแน่นอนนะครับ บ้านเรือนอะไรต่างๆผู้คนอะไรต่างๆที่ดินอะไรต่างๆคุณมีหรือเปล่าคุณไม่มีที่ชัดๆแล้วก็จะตามต่อมาเลยครับตามต่อมาเป็นระยะระยะอะไรแบบนี้ ไอ้นี่คือสิ่งซึ่ง ภายในระยะเวลาห้าปีเนี่ย มันขับเคลื่อนไม่ได้หรอก มันขับเคลื่อนไม่ได้เบ็ดเสร็จสร้างออกมาเป็นของเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามขับเคลื่อนไม่ได้เอางี้ก่อนนี่ในแง่ในแง่ของการบริหารจัดการโครงการ นะครับ สมมุติว่า เวลาเนี่ยสมมุติว่าไอ้แนวที่เขาทำเนี่ยออกมาเป็นเท่านั้นละอ่าเท่าไหร่นะกี่ร้อยเมตรอะไรก็แล้วแต่ต้องการที่ดินเนี่ยไปทางนี้แน่นอนแล้วอะไรนี่สมมติอ่ะ เรื่องราวของผู้คนที่จะต้องเอาเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเก็บกักน้ำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ทำงานแบบนี้แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต้องชัดๆนะ ตรงนี้เอามาก่อนอันนี้มาก่อนอย่าไปพูดถึงออกแบบแล้วก่อสร้าง อย่าเพิ่งไปพูดเวลานี้รัฐบาลไปพูดอุ้มไปหมดเอาจะตั้งในรวบยอดขั้นสุดท้ายมาจ่ายแต่ไอ้ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองพวกนี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นอันนี้คืออันตราย อันตรายฮะไม่ว่าจะเป็นฟลัดเวย์ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นว่ากี้มีคลองยี่สิบกว่ากิโลเมตรที่อำเภอบางบานมาลงบางไทรเนี่ย เขาศึกษาความเป็นไปได้หรือผลกระทบหรือเปล่า ธรรมชาติเขาจัดเขาว่าอย่างนี้แล้ว แล้วอยู่ๆทะลุออกมาเนี่ยทะลุออกมาด้วยเจตนาดีมันก็มากระแทกกับ ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพน้ำมันมาเพิ่มมากๆขึ้นกรุงเทพว่าอย่างไง ศึกษาว่าไงอ่ะน้ำที่อยู่ดีๆทางนั้นเป็นแก้มลิงธรรมชาติไว้เอาอยู่ๆทะลุออกมาด้วยเจตนาดีพันสองร้อยลูกบาศก์เมตรทุกวินาทีทะลุมากรุงเทพว่าอย่างไงกรุงเทพก็จะกระเด้งขึ้นสิครับน้ำกระเด้งขึ้นไอ้นี่ตอบโจทย์หรือเปล่าศึกษารายละเอียดด้านวิศวกรรมชัดๆหรือเปล่า อ้าวนี่ผมผมเนี่ยพูดในแง่วิศวกรรมก่อนผมไม่เชื่อ ว่า ต่างๆที่เขากำหนดไว้เนี่ยจะตอบโจทย์ได้ก็ต้องศึกษาก่อน แล้วหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นนะผลกระทบนี่ต้องแจ้งออกมาให้หมดทุกเรื่อง เรื่องราวของธรรมชาติผลกระทบยังไงเรื่องราวของธรรมชาติสำคัญนะครับนี่ยังไม่พูดกับคน เพราะมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของน้ำ เรื่องราวของธรรมชาติกระทบ ปากแม่น้ำแม่กลองก็ดีถ้าเอาลงแม่น้ำแม่กลองเนี่ยทะลุทะลวงไปกระทบแน่ๆจะลงอำเภอบ้านแหลมเพชรบุรีกระทบแน่ๆไอ้ตัวนี้แหละครับผลกระทบระบบนิเวศและตามทางที่น้ำผ่านไป ต้องศึกษาหมดแต่ว่าผมเชื่อว่าในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยไม่มีการศึกษา การศึกษาอาจจะศึกษาแบบคิดคำนึงวาดภาพ อ้าวพอศึกษาเรื่องราวผลกระทบเกี่ยวกับธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ออกมาเป็นคัมภีร์นะก็เป็นเล่มนะแบบหนึ่งแบบสองพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ต้องพิสูจน์ได้แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวของ ผลกระทบกับคน ผลกระทบกับคนพื้นที่ ไอ้นี่แน่นอนนะต้องเกี่ยวกับเขาอ่ะ และไอ้นี่ในแง่ของผมเคยทำมาตลอดนะฮะ ในขั้นตอนการศึกษาก็เรียกว่าศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการต้องลงพื้นที่ครับ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลอย่างละเอียด ว่าเอาเอ้ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะเสียที่ดินแบบนี้นะแนวไปอย่างนี้นะเวลานี้แนวที่ชัดเจนก็ไม่มีนะที่คุณหานรงค์มาแสดงแบบนี้แนวยังแกว่งครับแนวยังแกว่ง แนวยังแกว่ง เพราะว่าระดับความสูงต่ำของแผ่นดินที่แท้จริงเนี่ยมันคนละเรื่องกับภาพที่เห็นเนี่ย นะแนวยังแกว่งเพราะนั้นยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะถูกผลกระทบใครจะถูกอะไร ไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมก็บอกกับรัฐบาลไปก็เตือนรัฐบาล ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะเริ่มแรกที่เขาจะเริ่มตั้งกบอ.ออกมาว่า ถ้าทำแบบมีแนวคิดทำแบบนี้ต้นจนจบอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเนี่ย การทำงานในลักษณะนี้มันไม่มีทางสำเร็จหรอกมันต้องซอย ต้องซอย ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการศึกษาผลกระทบอันนี้ให้จบ ให้จบให้ครบ นะฮะจะโมดูลเขื่อนโมดูลอะไรก็แล้วแต่ เอาขนาดนี้ให้ให้จบให้ครบ ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย ยินยอมเห็นดีเห็นงามไม่ใช่เห็นดีเห็นงามทั้งหมดนะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนได้อันนี้คือคำตอบ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวของการจัดหาที่ดินการจัดหาที่ดินก็เป็นเรื่องใหญ่ราคา ที่ดิน จะให้เขาตารางวาเท่าไหร่ไร่ละเท่าไหร่แต่ละแห่งแต่ละแห่งมันไม่เหมือนกัน ผมทำเขื่อนป่าสักสุรศึกมาเรื่องที่ดินเนี่ยแต่ละแห่งแต่ละแห่งมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ราษฎรต้องมีความพอใจ และมีความเป็นไปได้ในแง่ของรัฐบาลที่จะจ่ายสตางค์ด้วย ไม่ใช่หยิบเอาสตางค์จ่ายจ่ายจ่ายมันไม่ใช่ แบบนี้หรอกครับแบบนี้ แล้วเรื่องมาเยอะแยะอีลุงตุงนางเนี่ยสามร้อยกว่ากิโลเมตรเรื่องของที่ดินเนี่ยใครมีกี่ไร่ใครมีกี่ตารางวาบ้านเรือนกี่หลังราคาไม่เท่ากัน แล้วรายละเอียดของการทำงานในตัวนี้ก็ใช้เวลามาก ใช้เวลามากทีเดียวแต่นี่ถึงรัฐบาลต้องน่าจะต้องคิดทำเป็นลำดับขั้นตอน ให้รอบคอบประชาชนจะได้ไม่อะไรอ่ะ ไม่สับสนโอลหม่าน เวลานี้ประชาชนสับสนโอลหม่าน แล้วก็อยู่ๆก็จะส่ง บริษัทผู้รับจ้างไปทำให้รัฐบาลโอ้ยมันมีที่ไหนในโลกมันไม่มี มันไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกันเนี่ย ไม่มีจริงๆนะเมืองไทยเนี่ยในอดีตก็ไม่เคยมีก็มีชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ ที่จะจัดให้เมืองไทยเนี่ยบริหารจัดการแบบใหม่แบบเก่าหรือมันล้าสมัยนะเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าพวกผมว่าคนหัวเก่านะ เพราะจะเคลื่อนแบบใหม่แบบใหม่ที่กำลังกำหนดนี่นะครับผมก็บอกคุณจะติดกับที่คุณกำลังกำหนดจะติดกับ ติดกับขั้นที่หนึ่งติดกับขั้นที่สอง ถึงขั้นจัดหาที่ดินเนี่ยเพื่อได้มาซึ่งที่ดินคุณก็จะติดกับอีกเมื่อติดกับเนี่ยคืออะไรล่ะ ราษฎรก็ อย่าอย่าไปพูดว่าราษฎรไม่ยินยอมเลยเพราะรัฐบาลไม่สามารถจัดการกับราษฎร ให้ได้เข้าใจ ให้ได้ตกลงกันได้ว่าอะไรเป็นอะไรไอ้นี่สำคัญที่สุด รัฐบาลมองในภาพที่จะ single command ไปไปไปแบบเนี้ยมันไม่ใช่นะ รัฐธรรมนูญก็ระบุบอกไว้ชัดๆรัฐบาลไม่เคยนำพากันแล้วกัน ว่าอะไรคืออะไร ไอ้นี่แหละครับผมถึงบอกว่าตั้งแต่ต้นจนมาถึงบัดเนี่ย คณะของรัฐบาลที่ขับเคลื่อนงานเนี่ยไม่เคยยึดถือกฎกติกาที่เขาสร้างไว้เลย รัฐธรรมนูญก็ดีระเบียบแบบแผนก็ดี นะครับระเบียบแบบแผนเนี่ย ในการที่ขับเคลื่อนโครงการก็การ ที่จะประมูลหรือจัด จะหาโครงการจะใช้กี่บาทยกเลิกมติอะไรต่างๆหมดมาใช้มติใหม่แบบนี้ มันก็ผิดอ่ะ แล้วมันผิดอันนี้ก็ยังเป็นบทพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันผิดอย่างนี้แล้วจะว่ายังไงกันปปช.ก็ทักท้วงว่าไอ้นี่คุณทำอย่างนี้ไม่ค่อยถูกนะ คิดใหม่สิอ่าเขาก็ไม่คิดหรอกครับจะทำแบบไอ้ที่เขากำลังทำกันเนี่ยแบบว่าทำเป็นแบบมิติใหม่และประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่า บริษัทต่างชาติที่เขามา ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเนี่ย ที่เขาได้ไอ้กรอบแนวคิดที่แสดงมาแต่ละโมดูลแต่ละโมดูลได้มาจากใคร เขาไประดมหาในหน่วยราชการต่างๆหมดนะครับ กรมชลประทานและคุณมีอะไรจะเสนออะไรเขาเสนอมาเขาก็เอาของเขามาฮุบเป็นแนวคิดของเขารัฐบาลก็เชื่อเนี่ยเป็นความคิดที่ดีของต่างชาติมาเสนอเราโอ้แปลกประหลาดจริงๆอ่ะ โมดูลเขื่อนต่างๆเนี่ยกรมชลประทานก็จิ้มไว้นะจิ้มไว้ จิ้มไว้จิ้มไว้ ศึกษาไปเพียงหนึ่งมิติ ต้องเห็นใจข้าราชการของรัฐ ศึกษาเพียงมิติเดียวบางมิติที่มิติเดียวนั้นก็ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะว่ายังติดโน่นติดนี่มิติอะไรก็มิติด้านวิศวกรรม มิติด้าน เรื่องราวของสิ่งแวดล้อมก็ขับเคลื่อนไปบ้างยังไม่สำเร็จแต่รู้ตำแหน่งว่าเป็นอะไรทั้งหมดถูกหรือผิดก็ไม่รู้ อันนี้สำคัญที่สุด แล้วไม่รู้ว่าประเทศไหนได้ไปได้ไปไปเสนอกบอ กบอก็ดีใจนะโอ้ยต่างชาติอย่างงูอย่างนี้ใส่ทั้งทางที่เห็นเห็นเนี่ย เป็นแนวคิดของคนไทยอย่างนั้นแหละ แต่ต่างชาติเก็บเกี่ยวไปไปบรรจุเสนอกบอ กบอก็เอามาเขียน ที โอ อาร์ อ่าดูแล้วก็ตลกดี ฝัดเวที่ออกมาจากนครสวรรค์แม่น้ำปิงเนี่ย กรมชลประทานลูกน้องเก่าผมก็คิดไว้อะผิดหรือถูกไม่รู้ผมไม่ว่า เขามีสิทธิ์ที่จะคิด ในด้านวิศวกรรม ออกมายังไม่ละเอียดที่ผมวิจารณ์ตอบโจทย์หรือเปล่า นะนี่เราก็ไม่รู้ว่า ประเทศไหนนำไปเสนอกบอ กบอบอกดีดีดีแล้วก็ไอ้ไอ้เจาะเจาะแม่น้ำใหม่เจาะคลองใหม่บางบานมาบางไทรเนี่ยก็ของกรมชลประทานนั่นแหละ นะฮะ และรู้สึกไอ้เกาหลีจะนำไปเสนอกบอ ว่ากบอบอกว่าดีดีดีนะฮะไอ้นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรแล้วผมก็วิพากษ์ว่า ถึงแม้จะเป็นคนไทยคิดทำเนี่ย เขาก็ทำเพียงมิติเดียว นะครับในเบื้องแรก ยังไม่ครบถ้วนว่าทำไปแล้วมีผลกระทบหรือเปล่า อย่างที่ผมอยากจะวิพากษ์อย่างเมื่อกี้เนี่ย ทำน้ำบายพาสน้ำไม่ให้มันท่วมเกาะอยุธยา ซึ่งธรรมชาติเนี่ยเขาอุ้มน้ำไว้อำเภอบางบาลอำเภอมหาราชแม้กระทั่งอ่างทองเขาอุ้มน้ำไว้ไง ธรรมชาติเขาอุ้มไว้ เจาะทะลุทะลวงมาลงบางไทรประเดี๋ยวเถอะปทุมธานีกรุงเทพก็แอ่นมากกว่าเดิมอีกนี่ทฤษฎีธรรมดาธรรมดา มันเหมาะหรือเปล่าคุณจะทำอะไร คุณต้องศึกษาว่าผลกระทบเนี่ยเขาเรียกว่าผลกระทบผลกระทบครับ ผลกระทบเกี่ยวกับน้ำที่คุณไปทำอย่างนี้อย่างเงี้ย นะครับรอบคอบหรือยัง ผมไม่ได้พูดถึงผลกระทบกับคนเนี่ยผลกระทบกับคนนี่ก็มาอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากมายเหลือเกินเอาผมพูดกว้างๆก่อนผมยังไม่อยากจะพูดว่า ไอ้โมดูลไหนมันเป็นไงโมดูลไหนมันเป็นไงโมดูลอะไรมันเป็นยังไงเอาเรื่องราวลำดับขั้นตอนที่เขากำลังขับเคลื่อนห้าปี ห้าปีทุกอย่างต้องเสร็จนะ ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งเขียน ที โอ อาร์ ไว้แจ๋วสวยงาม ที โอ อาร์ ศึกษาความเป็นไปได้ของแต่ละโมดูลของแต่ละงานต้องศึกษาความเป็นไปได้นะ feasibility study นะศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆผลกระทบต่างๆนะต้องให้ผ่านสผนะโอ้ยเขียนสวยงามใน ที โอ อาร์ แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าทำได้เปล่าเขาไม่เคยทำ นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ประชาชนมีส่วนร่วมก็เขียนให้สวยหรู ทุกขั้นตอนให้ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบมีส่วนร่วมเขียนไว้ยังไม่ถึงสองบรรทัดกัน แล้วไม่เคยทำ ไม่เคยทำมันไม่มันก็ไม่เรียกว่า ยังไม่เรียกว่าเป็นคำตอบแล้วจะออกมาเป็นสตังค์รวมเบ็ดเสร็จสามแสนล้านได้ยังไงไอ้แบบที่เขาให้ไปทำมาเป็นแบบคิดคำนึงครับผมดูแล้ว แต่ละแต่ละโมดูลโมดูลที่เสนองานมาก็เสนอครับ ว่าไอ้โมดูลนี่ไอ้แบบนี้ใช้กี่สตางค์เท่าไหร่เท่าไหร่คิดคำนึงครับแบบคิดคำนึงกันแล้วกัน อ่าแบบมองดูเพดานโตเดี๋ยวนี้ทำได้เลย อ่าอันนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็น floodway แบบไหนอะไรแล้วแต่คิดคำนึงมองเพดานออกมาแล้วก็นี่เนี่ยเพราะกบอเขาบังคับ คุณจะต้องมีแบบนะแบบเขาเรียกอะไร definitive design แบบแบบไหนก็ไม่รู้ <laughs> แบบไหนก็ไม่รู้ definitive design คุณไม่มีข้อมูลสำรวจคุณไม่มีข้อมูล การศึกษา อะไรเบ็ดเสร็จแล้วคุณเอามาทำแบบนี่ก็ผมก็เรียกว่าเป็นแบบคิดคำนึง แบบแสดงให้รู้ว่าหน้าตาเป็นเรื่องมาคิดคิดคิดตัวเลขก็ปั้นมาออกมา <laughs> ตามตรงกับที่กบอเขาต้องการก็แค่นี้ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่จะเซ็นสัญญา นะเซ็นสัญญาก็จะเป็นเรื่องกันละผมก็คาดหมายว่าอย่างนั้นนะครับเอาละครับเอาชุดแรกเอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์